บ่แม่นยังเขาว่าตัวนี้
แต่เขาว่าบ่ดิ
บ่ล่ะเนาะพุ่นน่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 ะ
เขาว่าใส่แต่ข้าวไก่มันบ่แม่นตัวนี้
บ่ยมื้อนี้แม่รัดสั่งไก่เป็นโตเลยมื้อนี้
มือนี่โต
ปาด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 พี่น้อง
มือนี่บ่แม่นคอมือนี่โต
มื้อนี้โตครับบ่แม่นคอ
มื้อนี้ไก่เป็นโตเลยแม่รัดสั่งไก่เป็นโตเลยมื้อนี้พุ่นน่ะ
เออ แต่มือบ่
เห็นผ้าสีเขียวฉาบใหม่บ่จ้าสวยแม่นครับหัวหน้ามาแล้วยังบ่ทันลงรถเด้ออ้ายมาแล้วแม่รัด
แกงฟักทอง
นอน
บรรยากาศดีแท้
อย่าอ้างแต่ตอนไก่
สถานที่
<laughs>
ใส่บักอื้อ
แม่รัด FC คือว่าแม่จังซั่น
โอ้ยคือแกงคักแท้
แมวยังความเพิ่นแท้
ก็มีตอนไก่เนาะสิให้แกงสิให้ อันว่าจังไดซั่นน่ะ
เออมันตลกซื่อๆดอกเนาะ
พี่อรนุชเป็นคนอุตรดิตถ์แต่เป็นกำลังใจให้เลยจ้าครับขอบคุณ
เนื้อไก่ติแม่
มื้อนี้อีแม่สั่งไก่เป็นตัวเขาเจ้าสุเทียแม่สิ
ครับ
อ๋อ
เอาอันเนื้อเศษ
เป็นเออเป็นชิ้น
มื้อนี้แม่ก็เลยเอาไก่เป็นตัวมาให้เขาเจ้าสับให้
แล้วมีทุกส่วนเลยมื้อนี้
จ้า
วันนี้เราอยู่ไหนคะ
บรรยากาศดีครับ แกงฟักทอง
อะไรนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่บ้านอ้น
มันอ้นจตุ
เอามางานบวชอันพระเอกอันบูชจักรพันธ์ลำเพลิน
ตอนนี้เพิ่นเป็นนาคบูช
ตอนนี้โอ้เพิ่นบวช
พระแล้วบ่
เพิ่นเป็นพระแล้ว
นาคอยู่นาคอยู่ครับ
อ๋อ
กำลังแห่อ้อมบ้านอยู่
โอ้ยัง
ยังเป็นนาค
กำลังแห่
นาคบูชค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่น
พี่น้อง แห่นาคตั้งแต่บ่ายโมงวัง6 โมงนี่สิเข้าวัดได้บ่
ขบวนเพิ่นยาว
ทุ่มหนึ่งก็จะทุ่มหนึ่งสิฮอดบ้าน
ขบวนเพิ่นยาวพี่น้องมื้อนี้บ่หลายสายยาว
แต่สะอ่อนให้
อยู่
เบิ่ง
น้องน้ำเนี้ยบ่แม่นมาสิย่างไก่ขายเด้เดี๋ยวนี้บรรยากาศมันได้แม่นบ่แม่
เบิ่งวัดปาด วัดอยู่พุ่นค่ะ
แม่น
บัดนี้บ่ลำเตยล่าแล้วมื้ออื่นเช้าเฮาไปซอยกันเก็บไม้ปิ้งไก่หน้าเวทีเด้อ
บ่ไม่กินพร้อม
เป็นหยังค่ะ
เอาไปเสียบขายมื้ออื่นแหม
มาเสียบ มาเสียบขาย
มันหลายติอ้าย
<laughs> มันหลายมันหลาย
ปาดมื้อนี้ครัวแม่รัดจัดเต็มอีหลี
ที่ตลาดขายปิ้งไก่
แม่เอาไก่มาสับเองบ่
ไม่สั่งที่ตลาดเขาเจ้าสับให้เลย
อ๋อแต่ว่าสั่งเป็นตัว
จ้ะ
ปาดคักแท้คักแท้
อันก็เจ้าขายอัน เป็นตัวไม่ไรก็เลยสั่งเขาเจ้าเลย
อืม
ถ้าไป
มื้อนี้สถานที่เราได้ลานปูนดีดี
ในร้านปูนดีคักแล้วก็มีน้ำ
ตับเด้อพี่น้อง
อ้อมข้างเลย
จ้ะ เบิ่งดีให้
แต่ว่าแห่ง ลงบ่ได้น้ำ
ฮะ
บะฮงนี่ตามรสชาติของไผของมันเลยเนาะ
ลงบ่ได้ย้อนหยังว่าติ
ไผแซ่บแบบอยากแซ่บแบบใดแบบใด
ปลาโด ปลาชะโด
ฮะ เพิ่นว่า
เอาบ่แม่นแต่เพิ่นว่าล่ะลูกเบิ่งแต่มันขึ้นพุ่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 นเพิ่นบ่
บ่ เอาว่าซั่นติ
กินหวาน
ปลาชะโดนี่เราลงไม่ได้เพราะว่ามันห่วงลูกมัน
โอ้ย มันกัดเอาแล้ว
กัด
บ่ได้ดอกย้านให้ก็ปิรันย่าติ
ขึ้นแต่ละเทื่อนี่
ข่อยว่าโลนึงผู้เด้นี่ข่อยใส่เหลือซ้ำนั่นเลยข่อยจมกับแม่เวลาว่าฟัง
อา มื้อนี้งานฟรีบ่แม่เราบ่ได้อ้อมสังกะสี
งานฟรีลูกงานฟรีมื้อนี้
งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ถามเขามาว่าเพิ่นมีโต๊ะจีนบ่เพิ่น
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ
ให้คนเข้ามาเบิ่งบ่
่ค่ะ
บ่มีโต๊ะจีนบ่มีหยังค่ะมีแต่พี่น้องมาปูสาด
เฮียนเจ้าภาพก็อยู่พูนทางใน
อืมพี่น้องมาปูสาดแล้วเดี๋ยวนี้
เฮียนเจ้าภาพ พูนน่ะพูนน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งบัตรมันขึ้นดูพุ่น
ไป
หิวเขาครับ
ได้ไหมอ้อ ปลาดูอีดีพี่น้อง มาปูสาดได้เลยค่ะงานฟรีพี่น้อง
มาเลยมาเลยตอนนี้สถานที่พร้อมเรียบร้อยพร้อมที่สิเปิดทำการแสดงแล้วค่ะ
อา
ศาสตร์ก็มาปูได้เลยตอนนี้บ่มีรถแล่นเข้าแล่นออกแล้วเพราะว่าเวทีเฮาก็เรียบร้อย
อา เรียบร้อยหมดแล้ว
ไฟเฮาก็ขึ้นเรียบร้อยเครื่องเสียงเฮาก็ตั้งแล้ว
หลังจากที่เราหยุดมา2มื้อ
จ้ะ
สาดพลังแล้วแต่ว่ามื้อนี้อีหล่าบ่ค่อยมีแรงปานใดเสียงเว้าก็สิอ่อยๆจักหน่อย
พ่อแม่ว่าเอาน่ะ
เพราะว่าถ่ายแบบ
แซ่บซิมซอยกันเด้อพี่น้อง
กินหยังเข้าไปก็ถ่ายออกเบิด
ไล่ไหลเลยแหม
อาหารเป็นพิษค่ะ
เอ้ย
ตอนนี้แม่ก็ทำกับข้าวอยู่ริมหนองน้ำอันกว้างใหญ่ โอ้ยเบิ่งดีให้ มาเด้อพี่น้องมื้อแลงงานบวชนาคบูธจักรพันธ์ลำเพลิน
หนักพูด
สถานที่กว้างขวางชมฟรีนะคะหมอลำใจเกินร้อยเต็มวง
ท้องฟ้ากะแจ่มใสค่ะบ่มีฝน ดารารับเชิญบ่ได้มาค่ะมื้อนี้
แต่ว่ามัน
เพิ่นเชิญไปทางภาคใต้อยู่
ยอด
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
เพิ่นเชิญไปทางภาคใต้อยู่ตอนนี้
หน้าเวทีก็ดีดีสถานที่กว้างขวางแฮง แล้วก็บ่มีอ้อมสังกะสีพูดมาแล้ว
อืม
เฮียมาแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
มา
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเอ้า ไปแล้ว
จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย